เต้า <laughs> ขอเลขสามตัวได้ไหมลูก เต้า <laughs> ขอเลขสามตัวได้ไหมลูก อ่ะสามตัวเร็วตัวที่หนึ่ง ตัวยังตัวไหน เอามาเร็วสามสามตัว สี่เหรอ ยกมือขึ้นมาสี่ เร็วเร็วสามตัว ตัวไหนดีอ่ะหนึ่งถึงเก้าเอาหนึ่งถึง ตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าให้เลขอะไรสามตัว อะไรนะ แปดสามนะ แปดสามสามแปดนะ อีกตัวหนึ่ง พอแล้วเหรออ่ะแปดสามกับสามแปดนะ ถ้าพี่ไม่ถึกเลขยองถึกตีแน่
เป็นอย่างไรมั่งครับสำหรับอาจารย์หยอง
ขอเลขสามตัวได้ไหมลูก
อาจารย์หยองบอกแล้วนะครับ
อ่ะสามตัวเร็วตัวที่หนึ่ง
ใครฟังเอาชัดๆแล้วกันนะครับ
ตัวยังตัวไหน
เสี่ยงดวง อย่าเยอะนะครับ
เอามาเร็วสามสามตัว
เพราะว่าขึ้นอยู่กับโชค
สี่เหรอ
ขึ้นอยู่กับ
ยกมือขึ้นมาสี่
อ่าอะไรล่ะ
เร็วเร็วสามตัว
<laughs> ขึ้นอยู่กับบุญวาสนา ใครจะ
ตัวไหนดีอ่ะหนึ่งถึงเก้าเอาหนึ่งถึง
ทำบุญมาเยอะใครจะดวงดี
ตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าให้เลขอะไร
ยังไงก็ตาม
สามตัว อะไรนะ
น้อยๆอย่าตามเยอะนะครับ
แปดสามนะ แปดสามสามแปดนะ
ที่นำมาฝาก เอฟซี
อีกตัวหนึ่ง
นะครับ เพราะว่า เอฟ ซี หลายคนก็
พอแล้วเหรออ่ะแปดสามกับสามแปดนะ
รอนะครับ รอจากอาจารย์หยอง ในช่วงทุกวันที่หนึ่ง
ถ้าพี่ไม่ถึกเลข ยองถึกตีแน่
และวันที่ สิบหก ของแต่ละเดือน แอดมินเอามาฝากแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้แอดมินด้วย